เงียตื่นนอน ตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว
ตื่นยัง
ตื่นไหมครับ
ตื่นไหม ไปฉี่ฉี่ไหม
ฉี่ไหม
ไปป่ะ
เอาไหมบุง เอาไหม บุงไปฉี่ฉี่ไหมครับ
ไป
ตื่นยัง หายง่วงยัง เงียบเงียบเลย
ง่วงไหม
ตื่นตัวยังเนี่ยฮะ
ง่วงไหม ง่วงมากไหม <laughs> นอนบนนะเอามาง่วง อุ๊ย รู้แล้ว <laughs> จับมือ
นอนบนนอนล่างอ่ะ
นอนบนนอนล่างโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ
นอนบนนอนล่าง
นอนไหน นอนไหนนะ นอนไหนนะ
ข้างล่างอ่ะ
นอนล่าง เอ๊ะ อะไรนะ ล่าง